สวัสดีครับพี่น้อง เกี่ยวข้าวอาดคนงานเจสเด็กคือหลายแถวมัน ให้กินข้าวแล้วก็ลงมาเกี่ยว ลืมคาทางเกาะก็เลยขึ้นไปเอาใหม่ จากคน สามสี่ หกแปด สิบสอง สิบสี่สิบหกสิบแปดสาวสาวคนไปพี่น้อง บวกอีกหายไปสหา สหกคน คนงานสหกคนพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวฮะ อุ้ย เกี่ยวข้าวอยู่ไส ตอนแรกผัวบ่มาอะไรก็เลยอันนั้นแบบ แต่ผัวมาครับง่ายๆพี่น้องเอ้ย เอาเกี่ยวตัว เอาเกี่ยว <coughs> ผัวกับเมียใหญ่มาพี่น้องมานี่นั่น พูดคำเต็มปากเต็มคำ ผัวกับเมียใหญ่ประสาน ผัวกับเมียใหญ่มาเกี่ยวพี่น้องเอ้ย
เมียน้อยเมียใหญ่
ผัวกับเมียใหญ่มาเกี่ยวด้วยค่ะมันนี่ ตอนแรกว่าบ่ได้มาโทรมาบอกว่าบ่ได้มาเด้อ บอกพ่อเฒ่าแน่ว่าซั่นบ่ได้มา นี่หน้าตาเมียใหญ่พี่น้องเสื้อเหลืองนั่นแหละค่ะ นั่นแหละเมียใหญ่ค่ะ ก็คือเกี่ยวตามแท้ โอ้ย สะอ่อนแต่พ่อนข้าวยายนะพี่น้องบ่ได้สะอ่อนอย่างอื่นดอก โพดว่าพ่อนข้าวปฏิอริอรอ คำบ่ได้ร้อยนี่ก็ห้อยว่าบ่เป็นเด้อนี่ ปาด ลงแบบเป็นแถวกันเลย ทั้งนางเขาคือบ่ไปเอาสมาเอาหยังไทยนี่ ลงต่อๆกันเลยพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตหาบอลตะกร้อก่อนพี่น้อง
คือตาตูบตาโพอยู่
หาว่าหาว่า
เป็นยังแตนตอดบ่
เพิงเพิง
ฮะ
เพิงต่อยเมื่อวาน
เพิ่ง
พึ่งต่อยค่ะ
ต่อยนานหรือยังวะ
พึ่งต่อย
ตกลงต่อหรือพึ่ง ต่อหรืออะไร
ทางนี้ไปโรงเรียนนะ กลางคืนไป วานของว่า ถ้าหอดมันโลกจริงๆเอองอหอด
ย่างไปแท้
เพิ่นตัดได้เพิ่นบ่ได้เกี่ยว
กูจะเอาน้ำบ่
จ้าหน้าแม่พญาแล
มาโลดจ้ะ
บ่กิน
ไหล
ไม่อยู่ขอบเด้อ
ขา
อ้าว
ให้มันจะย่างมาหาร้านแหละ
ปล่อยปล่อย
มันวัดกินสิบเดตตั้งแต่เธอนี้
จับอย่าจับ
ยังแม่
อย่าจับ
วันนี้ตั้งแต่วัดกินปฏิตั้งแต่ได้
โอ้ย
เกี่ยวเข่าอย่างเดียว
เจ๊มันตอนนี้เต้าแล้วว่า
ต่อไปต่อนึกเห็นว่าค่อยต้องนวดแล้วยังมันจะต่อไปต่อเลย ก้าวขึ้นมาเบิดซื่อ
แต่ยามนอนก็ยังนอนเฉยๆว่าที
นอนเฉยๆโอ้ยโอ้ยอยากให้ได้นอนเฉย
โอ้ย จะฆ่าเอ้ย
เฉยเนาะวันกิน
ๆนอนเฉยๆนอนเฉยๆดีมาก มันเป็นโป้
เรื่อย เรื่อยจะไปอยู่ฟิตบอลนะไปอยู่ฝั่งนู้น
โอ้ย
มีปลาคู่เลยเด้เรื่อยกูไม่คู่
กูได้ กูได้
นี่ไอ้สองคนนี้ซาเขาเดี๋ยวนี้นะกูไม่คู่นี่ คู่กูมันอยู่ข้างล่าง
แล้วบอก
เขาบอกเอามานำเนาะ
ว่าเอามา
พกงานจังจัง
คู่แม่คู่ลูกพี่น้องเอ้ย
โดย
เดี๋ยวไปผมมาเนาะ เอาไป
เกี่ยวมันได้เกี่ยว
เอ้ยเกี่ยวยังไงเกี่ยวลัดเขาเลย เกี่ยวอยู่
ติดผ้าเป็นไง
ใช่
อุ้ยคุณนาวลงมาแล้ว คุณนาว เบอร์คุณแม่คุณลูกนะคะ อีต้นแต่เอื้อยขอแล้วมันเดี๋ยวบ่มีคู่พี่น้องเอ้ย หืม
เออมานี่มานี่ ลมเนี่ยลมเนี่ย เออมา
เรื่อย
ฮะ
มาตบคืออลังการใช่ปะ หืม
ควบทำในควบ
อะไรยังไง
ไม่มีอะไรทั้งนั้นค่ะ
เมียน้อยเมียใหญ่ การโคจรมาเจอกันอีกครั้ง
ตัวนี้แหละล่ะเฮาขาพระเจ้า เป็นสัน
อืมสาวเอื่อยสมอลังการแท้สู
อันนี้เป็นผัวผัวเขาไอ้เนี่ย
มาขึ้น อืม อืม เลิศเนาะ พักเลิศสามส่วน
อ่าพาคุณอามาหนึ่งหาตัวนะ
ไปไปเอาเลยเอาให้นั่นแหละ
ตัว
มาใส่ใส่แล้วล่ะ
อืมเกี่ยวบ่ยากเลยสักนิดใช่ไหมหนู
อ่า
เขางาม
อ่าเป็นงามงาม
ตอนเขางาม
ตอนติดๆกันเลย
อืม ขาวๆเด้อ
ตอนสี่ นั่นก็
มันยากมาแล้วบ่มาไข่หรือบ่
เออใช้ตลอดเลยสองคนนะ
มันยากมาแล้วสิ
เอออย่างไรอุ้ยคุยหนู
รถกิโล
แม่นบัตรของพี่หลอก พี่หลอกออกได้เหรอ
ก็สามัคคีกันเนาะ
อืม
สามผัวเมีย
ฉันโทรมาเมื่อเช้าตอนแรกพอว่าสิบ่ได้มาว่าซั่น
เดี๋ยว เดี๋ยวเราสิจมน้ำก้นออกไปก่อนนะ
สามคนผัวเมียอีแม่
ก็ขึ้นเนี่ยพี่
สองผัวสามเมียกันเลย
เป็นยังไงอีกได้ เป็นจังได
กบกระปุกคือแบก
ก็ดีใจละว่า
ก็ไม่ใช่
ไว้ลอย
เอื้อยแม่เอื้อยเมียใหญ่มาอยู่ใกล้
เออ
แม่อีร้อยเป็นเสือที่แรกแห้งมันได้เขาเกี่ยวเขาเยี่ยมพัวแม่เสือตะบิดบ่
เออ
เสือตะอีค่ะอีแม่เสือตะอีเด้อค่ะ
บ่ได้หลายเสือ
หลายเถื่อแล้วแม่
อะไรเสือที่แรกแห้งหวาน
โอ้หลายเถื่อ
เกี่ยวข่าวสามผัวเมียเนี่ยบ่เสือเดียวค่ะ สามผัวเมีย
อ๋อหลายเสือแล้ว เสือหลายเสือแล้ว
เกี่ยวเฮียงหลายเถื่อแล้วแม่
ความรู้สึกของสาวเอื้อยกับใจเต้นตุ่มต่ำตุ่มต่ำ พี่น้อง บอกไม่ถูกบ่ฮู้ว่าดีใจหรือว่าตื่นเต้นอะไรยังไง อ่ามึงบอกว่ามื้ออื่นเราเกี่ยวข้าวเฮาแต่กูระวังยังมันทันสุก
โอ้ย
ไก่ได้ไก่นะลุยอันนี้หรอ
เจ้านะ
อืม
สบายดีพี่น้อง
โดยผัวยายสอน
สบายดีพี่น้อง
บ่ไหวยายสอนบ่เงียบไปก่อน
หัวแล้ว
ลูกบ่ไหวแม่จริง
นอนอยู่ซื่อบ่ได้เฮ็ดหยังค่ะ
ๆแม่นอนอยู่ซื่อแม่บ่ได้เฮ็ดหยัง
หัวจะว่า
แม่บ่ได้ผิดจักซี่
หัวเด็กเต้น
พี่น้องเอ้ย
บักอยู่อาวัน
ถ่ายแต่ทางหน้าเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งทางหน้าไปเด้อ
จะนอนจะนอนที่โอ้ยเกี่ยวซับ
หลายคนเกี่ยวข้าวซอยกัน
แม่
หัวเกี่ยวซับ
ตอนแรกของแม่นะ ลูกหลับบ่ได้อีหลี เล่นไปก็เด้อว่ามีใครแหน่ขนาดวะ ใครตรงมือสีเขียวนี่
คน
เราจะไป โอ้จะไปถ่ายคลิปแค่แน่พี่น้องมันจะเป็นลายคนตัวละครเขา
จ้อยได้ครับ
เออพระเอกนางเอกมีครบ ว่าเป็น น้องนางโคซี เดี๋ยวจะเปิดประเด็นขึ้นมา อีจอยด้านนั่นก็ได้
อ้วน
ก็ไม่ได้กับบทสุสามคนผัวเมียเขาดอก เขาจะเต้นกระเด็นกระโดดกันนี่นะบทสุผัวเมียคุณสามผัวเมียคุณดอกตัว โอ้ ปรากฏการณ์ใหม่เห็นบ่นี่
ครั้งแรกค่ะพี่น้อง ครั้งแรกค่ะเกี่ยวข้าวนำกัน สามผัวเมีย
มามาพี่เด้อเมียใหญ่เด้อ จะไปใกล้แล้วแม่กับผัวน่ะปล่อยแล้วโลด
อะไรละพูดยาว
แม่
โดย
ตกลงกับปุ๊กเขามาเกี่ยวข่าวผมแม่นปุ๊กเขาได้ ปุ๊กลูก
บ้า
ยังจะนั่งอยู่ไหมเอ้ย
เออ
ปกตินะสิบเอ็ดโมงแล้วนี่จะได้ออกจากห้อง
เออ มันครับจะเป็นอะไรจะออก
พากันกินข้าวเช้าแล้วนี่
ครับ
แล้วจะกินลงอีกหน่อย ลูกมันยังขนาดอยากลง
เอากินมาม่าเพชรนั่นน่ะ บอสนะว่า
สวัสดีใจน้ำตาเนี่ย
มาก่อน เออ ได้เครื่องหนึ่งแล้ว
เมียเมียใหญ่บ่ได้คิดอยากส่งผัวไปเกาหลีนะเมียน้อยบ่
โลด
นั่น เอี้ย
ไปโลดเลย
เอี้ยไปสมัครตอนนี้กับท่านได้ลงทะเบียนไว้นะ เวลามาสัมภาษณ์ก็สมมติว่า สัมภาษณ์เนาะ มึงก็บ่ยอม ข้อยอยากไปกับผัวข้อยให้ห้องท้องแตกอะเด้ ข้อยอยากไปกับผัวข้อยข้อยบ่อยากแยกกับผัว เอางานผัวเมียก็มีหั้นเด้หนู
เออ
ไปค่ะ
มีสัมภาษณ์ผ่านกระบอกมันรออยู่
จักสิเป็นจั่งใดแหละ
มือเดินไปสัมภาษณ์
สิบสี่ สิบสี่ พวกเขาจะมาลงทะเบียนลายอยู่ มีเจ้มืออับสะเบาะอันนั้นน่ะ
จะได้คิวสัมภาษณ์
ค่ะ
โอ้ยดาราคือจะมาลาจะมาเนี่ยหนู จะบ่เมื่อยปากบ่เนาะ สัมภาษณ์ผู้นั้นว้าวผู้นี้อยู่
ถ้ากับใจคือสิบยากอยู่เนาะ
ข้างกันไปคือสิแบบข้างสะเบาะ โอ้ยลูกกูสะเบาะใส่หมวกนะสูเกิดนี้ขึ้น
เออเกี่ยวเยี่ยงกับอีดนั่นเด้
อืม
แต่เราบ่เคยใส่บวกใส่กุ๊บเนาะ
เดี๋ยวว่า
มันเลยไปบ้านก็ใส่กุ๊บเลย
ไปพูดไปเถอะ
อย่ามันแดด
เกี่ยวข้าวนำกันพี่น้องเลย
พอดีนะแม่เนาะบรรยากาศแบบนี้เนาะ
สามผัวเมียมื้อนี้ผัวกับเมียใหญ่มาเกี่ยว
แม่ โอ้ โง่หาแต่ผัวหาเด้อ
โอ้ย
บ่ฟังก็สั่งลูกกูเบื่อเด้
มาก็เขา
กอเข่าในใส่ โง่ไปหาผัวอยากว่าก็ผัวนั่น
รอผัวเขารอก็ก๊อตอยู่แล้วก็เลยบ่มีเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เอา
เดี๋ยวขออนุญาตลงเกี่ยวข้าวก่อนนะพี่น้องเด้อเกี่ยวไม่กราบสนิทขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากเป็นกำลังใจสามผัวเมียหน่อยเด้อพี่น้อง
อืมโอ้
ใช่ก่อน เออ
มาเพราะว่าลูกชายกับตาเขายังคือเก่าอยู่อีก
ใช่ก่อนก่อน
นี่คือเก้าให้พาไปหาหมอบ่
เนาะ
บ่ได้พาไป
แม่เรา ไปกับ